ไม่แต่งเด็ดขาดเขาต้าเจอเด็กเสเพลคนไร้น้ำยา
เจ้านายไร้ประโยชน์ของนาง
เจ้าทำอะไร
วันนี้ตุนท่าน
ข้าพลังยุทธไม่ดีนิสัยก็ไม่ดีข้าไม่ชอบที่เจ้าเป็นภูตวิญญาณของข้า
และผู้จอมฉุนเฉียวแต่น่ารักของเขา
บัดนี้ข้ากลับตั้งตารอเล็กน้อยว่าเขาสองคนจะสร้างประกายไฟอะไรขึ้น
สถานะบ่าวกับนายการฝึกย้อนกลับ
ที่ข้าให้เจ้าทำสัญญานายบ่าวกับกูจิ้นนั้น
สู้กับนายน้อยเจ้ายังอ่อนไปหน่อย
เดี๋ยวอย่าดึงมันตึงมากในคัมภีร์บอกว่าห้ามไม่ให้โต้เถียงกับผู้ทำสัญญา
มีกระตุ้น
อ่อนแอก็แพ้ไป
วิธีสะกดจิตเจ้านายของข้าให้เชื่องได้ยังไง
โอ้
จิตร่วมสำนักร่วมใจประสานพลังระบายพลัง
คนนี้คืออาอินและเป็นศิษย์น้องของข้า
ดึงทำไม ขอบคุณขอบคุณข้าสงสัยว่าเพราะเหตุใดถึงฝึกจันทราวารีบุพาคันชองได้ไม่ดีที่ท้าข้ากับท่านเดิมทีก็ไม่ได้มีใจร่วมกันเลยอะ
เจ้าเป็นภูตเซียนน้อยของข้า
ใจดำ
ทำไมไม่รู้ใจกันเลย
ท่านเซียนมาจากไหนถึงใจกล้าบุกรุกเขาจันทราม่วง
อาอินเป็นศิษย์น้องที่เขาต้าเจอของข้าข้าไม่ยอมให้ใครรังแกน้อง
ยามเขาจริงจังขึ้นมา ดูเหมือนจะหล่อเหลาขึ้นนิดหน่อยคนแรกที่ข้าลืมตาขึ้นมาเห็นก็คือท่าน คนที่ข้าไว้ใจที่สุดก็คือท่าน
ต่อให้ไม่มีสัญญานายบ่าว จะผูกสัญญาแต่งงานได้ไหม ให้พวกเราอยู่ด้วยกันตลอดไป
ตำนานรักผนึกสวรรค์
รีบปล่อยข้าเดี๋ยวนี้
ฝ่าบาทองค์หญิงถูกแบกไปแล้วอะ
ปล่อยข้านะ
เรื่องของหนุ่มสาวยุ่งไม่ได้